มามาครับทุกๆคน มื้อนี้สิพามาผัด หมูใส่ถั่วงอกครับ หมูใส่ถั่วงอกกับผัดไอ้ ไอ้นี่ไหมครับนี่อร่อย เขาเอิ้นหยัง เต้าหู้
เต้าหู้
ครับ อันนี้กำลังร่วนหมูอยู่ครับ กำลังร่วนหมู ครับถั่วงอกลงไปนะครับ อันนี้ถั่วงอกปรุงเครื่องแล้วครับ ใส่น้ำมันหอยใส่ น้ำตาลใส่ชูรสลงไปนะครับกับซอส ก่อนที่เราเอาไปลงไปผัดครับปรุงเครื่องไปแล้ว อันนี้ก็รอ ถั่วงอกมันยุบครับให้ถั่วงอกสุกก่อน ตอนนี้เตาแก๊สน้อยครับมันเป็นเตาแก๊สฟูก็เลยสิ อันนี้แหน่จักหน่อย ถั่วงอกกำลังยุบครับ ถั่วงอก <laughs> อืม ไฟมันบ่แห้งครับ มันเป็นเตาฟูมันเตาฟูมันก็สิ สุกไวกว่านี้เนาะครับเนาะ ไปได้ที่แล้วครับ ถั่วงอกยุบแล้ว ขาดอะไรครับ
ตาลนิดนึง
ขาดแซ่บป่ะครับ เดือดแล้วครับ ครับ แล้วก็มีนี่ครับเต้าหู้ครับ เต้าหู้เป็นเต้าหู้ไข่บ่ครับจังซี่เต้าหู้ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่ครับ พอเต้าหู้เขาทอดสุกแล้วครับ
จังหวะที่
แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปครับต้นหอมกับใบตังโอครับ ใบขึ้นช่ายนะครับ ใส่เพื่อความหอมครับ รสชาติจะได้ หอมกลมกล่อมครับ เสร็จแล้วครับผม ขอจบวิดีโอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับ